นี่เห็นบ่จ้า นี่ก็คือเส้นสด <laughs> โดยใส่แผ่นปอเปี๊ยะญวนจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้า แอลจ้า สาวเมืองเกินร้อยจ้า มื้อนี้นะคะ แอลจะมาเก็บผักในสวนของแอลนะคะ ไปทำราดหน้ากินจ้าเพื่อนๆ จ้า อุ้ย เบิ่งแหน่ บรอกโคลีของแอลแหม งามบ่พี่น้อง เข้าสวนจ้า เนี่ย ใบคะน้าก็ตัดเอาเนาะจ้าเนาะ มันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่ามันอยากกินแล้วนะคะ ใบคะน้าปลูก ขอบคุณพี่ FC ใจดีที่ส่งเมล็ดคะน้ามาให้น้องแอล
จ้า ส่วนนี้ก็ถั่วลันเตาค่ะ ถั่วลันเตาอ่อนๆ เนาะ เดี๋ยวแอลจะเก็บไปใส่ผัดซีอิ๊ว กินนำกันกับบรอกโคลีจ้ะ ผสมกันไป เก็บไปเลย เดี๋ยวมันกินบ่ทัน <laughs> เห็นไหม ใส่เข้ามา โอเค เดี๋ยวเราไปเฮ็ดผัดซีอิ๊วกันจ้ะ ส่วนนี้ก็คะน้า คะน้าหักไปเลยเนาะพี่น้อง ให้มันป่งใหม่จ้ะ เดี๋ยวข้างเทิงไปเอาใบ
ส่วนเส้นใหญ่ เส้นสดแอลบ่มีนะคะ แอลจะใส่เส้นแผ่นปอเปี๊ยะของเวียดนามนะคะ เอาไปใส่น้ำผสมน้ำมันจักหน่อยนะคะ แอลจะมาผัดเนาะ เฮ็ดผัดซีอิ๊วจ้ะ ตัวนี้แอลก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะแอลจะเอาแช่น้ำจ้ะ ใส่ไปเลย มาจ้ะ พอแช่ได้จักหน่อยแล้วมันอ่อนตัวจังซี่นะคะเพื่อน แอลก็จะเอาไปใส่โคเละโคเละกับน้ำมันเลยจ้ะ ที่แอลเตรียมไว้เนาะ นะคะ นี่อ่อนๆ จังซี่เลย เห็นบ่คะ เดี๋ยวมันจะอ่อนตัวเอง เอาไปโคเละโคเละจ้ะ หลังจากนั้นก็จะเอาไปผัดใส่ซีอิ๊ว หรือว่าผัดใส่ซอส เห็นบ่จ้ะ นี่ก็คือเส้นสด <laughs> โดยใส่แผ่นปอเปี๊ยะญวนจ้ะ เดี๋ยวแอลจะเอามาผัดใส่ซีอิ๊วดำนะคะ จ้ะ ส่วนนี้ก็คือแป้งมันของไทยเนาะจ้ะเนาะ แป้งมันเนาะ ถ้าบ่มีแป้งมันตัวนี้นะ ใส่ตัวนี้ของเยอรมันก็ได้จ้ะ Spelzstärke เนาะจ้ะเนาะ ใส่ได้คือกันจ้ะ กระทะนะคะ แอลจะใส่ไฟอ่อนๆ ในการผัดเส้นของแอลเด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ เส้นที่แอลเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอาลงทอดเลย จ้ะ ผัดมื้อนี้แอลจะกินซีอิ๊ว เห็นบ่จ้ะ กินสองคนได้มื้อนี้ จ้ะ หลังจากนั้นแอลจะใส่ซีอิ๊วดำลงไป แบ่งใส่จานได้บัดนี้ กระทะที่แอลผัดเส้นลงไปตะกี้เนาะ แอลจะเอามาเฮ็ดน้ำเลยจ้ะ เฮ็ดน้ำไอ้ซีอิ๊วเลย ใส่น้ำมันหอยลงไป แอลจะใส่กระเทียมลงไป
Nicht ach so, das ist für mich ganz wichtig.
Danke. Das Essen kommt gleich.
Immer langsam. Wir haben Zeit, wir haben keinen Termin.
นี่ เห็นบ่ ผัดซีอิ้ว เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาบัดนี้ มากินนำกัน แล้วๆ ผักสดๆ จากสวนเด้อจ้านี่ บรอกโคลีปลูกเอง ถั่วลันเตาปลูกเอง แครอทปลูกเองค่ะ หัวโคราบีปลูกเองพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆ จ้าบัดนี้ โบ
เสร็จแล้วจ้า ราดหน้าผัดซีอิ๊วของแอลจ้า ง่ายๆ ตามสไตล์ของสาวเมืองเกินร้อยจ้า เก็บผักอยู่ในสวนมาเฮ็ดเอาเนาะจ้าเนาะ นะคะ สูตรไผสูตรมันเนาะจ้าเนาะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปนี้ สวัสดีค่ะ